รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส เสาหลัก องค์ความรู้คู่วงการเกษตรไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ สัตว์ป่านับว่ามีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ รวมถึงมีประโยชน์กับคนเราด้วย เราจึงต้องมีวิธีการป้องกันและแก้ไข ไม่ให้สัตว์ป่าลดจำนวน หรือว่าสูญพันธุ์ลงค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ วันนี้ชัดจะพาคุณผู้ชมไปศึกษาดูงานด้านการเกษตรกับหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือวกสรุ่นที่ สาม โดยเราจะไปกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี้เองค่ะ ซึ่งที่นี่ถือเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญนะคะ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาทำความเข้าใจวิถีชีวิตของสัตว์ป่าตามธรรมชาติ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นสวนสัตว์ที่สวยงามร่มรื่น มีพื้นที่ทั้งสิ้น ห้าพัน ไร่ ซึ่งมีสัตว์มากถึง สามร้อย ชนิด ทั้งสัตว์ในไทยและจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ และเนื่องจากพื้นที่สวนสัตว์ค่อนข้างกว้างมาก ทางสวนสัตว์จึงมีบริการรถรางนำเที่ยวไว้อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากชิล อยากเที่ยวด้วยตัวเองแล้วก็แชทขอแนะนำให้เช่ารถกอล์ฟ เพราะสามารถขับไปเที่ยวตามโซนต่างๆได้อย่างทั่วถึง ซึ่งนอกจากจะสะดวกสบายแล้วยังประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ
จริงๆภารกิจหลักๆของเราเองเนี่ยเราเน้นเรื่องการอนุรักษ์วิจัย สัตว์ทั้งในถิ่นและนอกถิ่น สวนสัตว์เนี่ยเราอนุรักษ์วิจัยเราเรียกว่าสัตว์นอกถิ่นนะฮะเพราะในถิ่นก็คือสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าอันนี้คือสัตว์ป่าที่อยู่นอกนอกนอกถิ่นเนี่ยก็คือนอกป่าเนี่ยเราจะมาดูแลอนุรักษ์วิจัยสำหรับสัตว์ที่หายากสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์นะอันนี้เป็นภารกิจหลักๆของเราเลยแต่ภารกิจรองตอนนี้เพื่อเป็นการศึกษา นะฮะแล้วการให้ประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการที่จะ ศึกษาแล้วก็เป็นพวกสันทนาการเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เข้ามาดูสัตว์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีสัตว์อยู่ประมาณสัก หกเจ็ดพันตัวอันนี้คือสิ่งที่เราเรามีความภูมิใจมาก แต่พวกเราต้องอย่าลืมนะฮะสัตว์ป่าทุกชนิดเลยที่อยู่ในสวนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ของประเทศเราทั้งสิ้นพวกเราเองเนี่ยคือคือส่วนหนึ่งที่เป็นเจ้าของของของสัตว์พวกนี้ทั้งสิ้นเลยนะฮะเพราะว่าอาหารสัตว์วัคซีนการดูแล ค่ารักษาพยาบาลต่างๆแม้ทั้งบุคลากรเนี่ยเราใช้เงินอุดหนุนจากภาครัฐภาครัฐทั้งสิ้นเลยนะฮะซึ่งเป็นงบประมาณทุกปีที่รัฐเนี่ยให้เรามาสำหรับดูแลอนุรักษ์วิจัยในสัตว์สัตว์พวกอย่างนี้นะครับปัญหาเรื่องของของสวนสัตว์เนี่ยอาจจะมีเยอะนะฮะเนื่องจากว่าเราเราคือสวนสัตว์เนี่ยไม่เหมือนกับอย่างอื่นนะฮะเพราะว่าสัตว์ตื่นมาก็เหมือนคนตื่นมาเขาต้องกินอาหารนะเขามีการผสมพันธุ์เขามีเหมือนคนหมดเลย แต่สิ่งที่สวนสัตว์มีเป็นงานหลักๆเลยที่อาจจะเป็นไม่เหมือนแต่ที่ทุกที่มีนะฮะสวนสัตว์เนี่ยจะมีคนมีสัตว์มีสิ่งของแล้วสิ่งที่เราจะดูแลเนี่ยเนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศต่างๆของประเทศไทยกับสัตว์ที่เรานำมาจากต่างประเทศหรือสัตว์ที่เรานำมาจากป่าแล้วเรามาเลี้ยงนะฮะเลี้ยงให้เขาอยู่รอดได้เนี่ยคืออันนี้คือคือคือความพิเศษคือความชำนาญการความเชี่ยวชาญขององค์การสวนสัตว์นะโดยเฉพาะบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้มากนะฮะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการผสมพันธุ์สัตว์ในการที่จะดูแลรักษาพันธุ์สัตว์ให้มีอายุยืนนานมีการที่จะต้องหาพันธุ์สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วและนำกลับมาผสมพันธุ์จนมันเกิดขึ้นมาใหม่อย่างเช่นนกกระเรียนไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้นะฮะซึ่งเป็นที่ยอมรับของจริงๆของโลกเลยนะฮะตอนนี้เราสามารถฟื้นเขากลับมาได้แม้กระทั่งอย่าง ตอนนี้เรื่องเก้งหม้อเก้งตัวเล็กๆซึ่งจริงๆสูญพันธุ์ไปแล้วในประเทศไทยเนี่ยเราก็เอาเขากลับมานะแล้วสิ่งที่เป็น signature ตอนนี้เราสามารถที่จะผสมพันธุ์ นกแร้งซึ่งจริงๆในประเทศไทยเนี่ยนกแร้งหรือที่อดีตเราเรียกว่าอีแร้งเนี่ยคือมันหายไปหมดละตอนนี้เราผสมพันธุ์กลับมานะฮะนกแร้งที่เราทำเนี่ยเราเพื่อต้องการที่จะดูความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ว่าธรรมชาติมันมีความสมบูรณ์ขนาดไหนเราดูจาก จากนกเนี่ยมันจะบอกเราได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นภารกิจที่เราทำอยู่นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีประชากรมีมีผู้ที่ให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะปีหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ห้าล้านคนเบ็ดเสร็จนะฮะในหกสวนกับหนึ่งโครงการนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกไปถึงพี่น้องประชาชน ถามว่ามันไป ในหลักสูตรที่เราเรียนเรื่องวกสมันเกี่ยวพันยังไงคืออาหารที่ใช้ดูที่ที่ใช้กับสัตว์ทุกวันนี้มันก็เป็นอาหารจากทางการเกษตรทั้งสิ้นเลย แต่ความสำคัญของอาหารพวกนี้สัตว์บางชนิดเนี่ยจะต้องกินพืชผักผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกนะฮะ มันไม่สามารถจะกินพืชผักผลไม้ที่มันมียาฆ่าแมลงหรือมันมีสารเคมีเจือปนเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตของสัตว์ นะครับแล้วสัตว์ที่มันอยู่เนี่ยจริงๆมันเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงตามธรรมชาติเนื่องจากว่าเราอยู่ในเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของวาซ่านะฮะซึ่งเราจะต้องให้ความดูแลในเรื่องของ animal welfare ต่างๆนะฮะสวัสดิภาพสัตว์สวัสดิการสัตว์เนี่ยนะจะมีหน่วยงานที่เป็น auditor เนี่ยเข้ามาตรวจเราอยู่ตลอดเวลาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยจริงๆเนี่ยจริงๆเป็น role model ของสวนสัตว์เลย เป็นสวนสัตว์แรกที่เราพยายามมี concept ในการดูแลสัตว์โดยเราจะไม่เอาสัตว์ไว้ในกรงเลย เราจะปล่อยให้สัตว์เนี่ยอยู่แบบธรรมชาติ จริงๆเนี่ยมันเป็นสวนสัตว์ลักษณะที่เป็นสัตว์ดูคนนะฮะไม่ใช่คนดูสัตว์นะ นะเราเนี่ยเหมือนอยู่ในพื้นที่จำกัดแต่สัตว์เขาจะอยู่ในพื้นที่เปิดของเขาเราถึงได้ใช้คำว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะแล้วสัตว์เนี่ย หลายๆหลายๆชนิดในสวนเนี่ยอย่างไฮยีน่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมันดุยิ่งกว่าเสืออีกนะฮะเราสามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้เราสามารถที่จะโปรเทคให้เขาอยู่ในธรรมชาติได้นะฮะ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราประทับใจกับเรื่องพวกนี้มากนะครับเขาเขียวถือว่าเป็นจริงๆเนี่ยเป็นมรกตตะวันออกเลยนะเราอยู่ในสิ่งเราอยู่ในห้าสิ่งของจังหวัดชลบุรีที่เวลามาจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราต้องมองเห็น เราเป็นฝั่งซ้ายมือของจังหวัดชลบุรีนะฮะ ที่เป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว คนที่มาเที่ยวจังหวัดชลบุรีจะมองด้านขวามือทั้งสิ้นเมื่อเข้าจังหวัดชลบุรีคือมองด้านทะเลแต่ถ้ามองด้านด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าเรายังมีป่าที่สมบูรณ์แบบเรามีพื้นที่ของจังหวัดของสวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกพัน ไร่ นะเป็นพื้นที่ที่เราได้จากหน่วยงานสามหน่วยงานด้วยกันเราได้จากกรมอุทยานแห่งชาติเราได้จากกรมป่าไม้แล้วก็เป็นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยของของกรมธนารักษ์แต่ส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ นะสำหรับดูแลสัตว์แล้วก็เป็นสวนสัตว์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชพันธุ์พืชต่างๆในต่างๆพวกอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสิ่งที่เราเราเราให้ความสำคัญในเรื่องนิเวศ ในเชิงนิเวศเนี่ยมากๆเลยนะฮะเราจะเห็นว่าความสมบูรณ์ของต้นไม้ความสมบูรณ์ของชีวิตสัตว์อะไรต่างๆเขาเขียวเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ที่ ที่มีความภูมิใจมากจริงๆจริงๆถ้าพูดถึงในปัจจุบันเนี่ยเขียวเขาเขียวเนี่ยเหมือน sandbox นะฮะ เราจะทำให้เขาเขียวเนี่ยเป็นเป็นสวนสัตว์ที่เป็นแบบเชิงทดลองกันที่ถ้าเปิดแบบนี้จะมีปัญหาอะไรไหมสัตว์จะควบคุมมันยังไงอะไรต่างๆนะฮะเขาเขียวเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น คือจริงๆเนี่ยเป็นเป็นเป็น academy เลยนะฮะของ Zoo Thailand นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจมากๆของสวนสัตว์เขาเขียวครับผม
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสมาชิกใหม่แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องห้ามพลาดนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย เดอะเวโรนาแอททับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของสมาชิกใหม่ประจำสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นั่นก็คือเจ้าลีเมอร์หางแหวน มาจากเกาะมาดากัสการ์เลยค่ะ การกลับมาอีกครั้งของฝูงลีเมอร์หางแหวนแห่งเกาะมาดากัสการ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก หลังจากก่อนหน้านี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ปิดปรับปรุงพื้นที่ไปเป็นเวลากว่า หก เดือน โดยทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เพิ่มเติมในเรื่องความปลอดภัยในการชมของนักท่องเที่ยว จำลองส่วนแสดงที่ทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีรูปแบบแตกต่างไปจากเดิม โดยจัดแต่งภูมิทัศน์บนเกาะให้มีต้นไม้ กิ่งไม้ สะพานเชือก เพื่อให้ลีเมอร์ปีนป่ายไปทั่วเกาะ นักท่องเที่ยวสามารถป้อนอาหารและถ่ายรูปคู่กับลีเมอร์หางแหวนได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ พร้อมกันนั้นยังได้เรียนรู้ถึงชีวิตตามความเป็นอยู่ของลีเมอร์หางแหวนอีกด้วยค่ะ นับเป็นประสบการณ์ที่หาได้จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเท่านั้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นเกาะ ลีเมอร์นะฮะซึ่งจริงว่าถือว่าเป็น signature ของเราเลยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเชื่อง นะแล้วก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคนปัจจุบันเนี่ยตัวลีเมอร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มาจากเกาะมาดากัสการ์นะครับเป็นเงินอุดหนุนที่เราช่วยกันเป็น foundation นะฮะกับทางทางมาดากัสการ์นะครับสัตว์พวกนี้จะมีอายุอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำร้ายคนนะฮะก็เป็นสัตว์ที่มีความเชื่องมีความคุ้นเคยกับมนุษย์ค่อนข้างมากนะฮะ พอดีโชคดีว่าในในช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังขยายพันธุ์ด้วยเราจะมีลูกเขาเกิดค่อนข้างหลายตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับภัยที่จะเกิดกับเขาก็คือโรคที่มันติดมากับคนเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาสัมผัสใกล้กับคนมากเราถึงต้องมีการ protect ในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะ ความใกล้ชิดกับเขาโรคที่มันระบาดในคนเนี่ยแม้กระทั่งโควิดเนี่ยเราก็จะมีการสุ่มตรวจเขาอยู่ตลอดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาใกล้ชิดกับคน วันเกาะลีเมอร์เนี่ยจึงเป็นเกาะที่เป็นเกาะปิดเราไม่ได้เป็นเกาะเปิดที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูเนี่ยจะจะเข้ามาได้ทุกคณะนะฮะเพราะเราก็มีการคัดกรองในเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องที่เราเป็นห่วงเพราะโรคระบาดของสัตว์เวลามันมาเนี่ยมันจะไปเร็วมากนะครับแล้วมันก็จะลามไปถึงสัตว์ตัวอื่นด้วยนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราห่วงใยนะครับแต่ว่ามันเป็น signature ของเราอย่างหนึ่ง นะฮะแล้วการเลี้ยงดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงดูไม่ยากนะฮะเลี้ยงดูง่ายแต่ว่าการใกล้ชิดในการที่จะ เรื่องของพยาบาลเขาเนี่ยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญในเรื่องพวกนี้มากการใกล้ชิดกับเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จะโผล่มาหาเราเองนะเราไม่สามารถที่จะไปจับหรือไปอุ้มไปสัมผัสเขาได้นะฮะการที่เขาจะเข้าไปสัมผัสกับตัวเราเองเนี่ยเขาก็จะดูตามพฤติกรรมสัตว์ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาปลอดภัยหรือว่าเขามาแล้วเขาได้อาหารนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องต้องระวังนิดหนึ่งบางทีเราเห็นใกล้ชิดอย่างเงี้ยไม่ใช่เราจะอุ้มเขาเราจะไปสัมผัสเขาเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยคงทำได้ยากนะฮะเพราะว่าโดยความเป็นธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนเลือกเราเองไม่ใช่เราเป็นคนเลือกเขาก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะฮะ พี่น้องทั้งหลายที่รักสัตว์นะฮะได้เข้ามาเที่ยวชมเราจะเปิดให้เข้าชมเนี่ยคือช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะเป็นวันพิเศษสำหรับ พี่น้องที่ชอบใกล้ชิดกับสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่มาจาก แดนไกลๆนะฮะและอย่างหนึ่งเป็นการหารายได้ให้กับทางฟาวเดชั่นที่เราดูได้มีส่วนร่วมกับเขาด้วยครับผม
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชมสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรที่น่าสนใจ และมีกิจกรรมอะไรบ้าง ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทั้งสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบไข่มุก
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของครีมนวดสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับซิงจิเมตครับเพราะวันนี้ผมได้มีโอกาสไปเรียนกราบนมัสการหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุนะครับแล้วก็ได้ทราบมาว่าท่านมีอาการปวดเมื่อยนะฮะตามร่างกายต่างๆเพราะว่าท่านต้องรับกิจนิมนต์นะครับไปทั่วประเทศนะฮะในทุกๆวันทำให้อาการเหล่านี้ก็สะสมกับตัวท่านเป็นที่ทราบกันดีนะครับมูลนิธิอาทรประชานาถของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุนะครับมีโครงการช่วยเหลือตั้งแต่ผู้ป่วย เอช ไอ วี นะครับและช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนำมาพัฒนาฝึกฝนให้เป็นนักฟุตบอลและท่านก็ได้ทดลองใช้แล้วนะครับปรากฏว่าท่านประทับใจและท่านก็ทราบมาว่าครีมนวดสมุนไพรตัวนี้ผลิตจากสมุนไพรของคนไทยนะครับโดยเฉพาะมีตัวยาที่เป็นสมุนไพรหลายๆตัวที่เป็นประโยชน์นะครับทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นและครีมนวดซิงกิเมตนะครับมีความตั้งใจจริงที่จะร่วมมอบรายได้จากการจำหน่ายครีมนวดซิงกิเมตนี้ให้กับมูลนิธิอาทรประชานาถของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุด้วยครับขอเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมกันสนับสนุนเราจะได้บุญได้กุศลและก็สุขกายสบายใจไปด้วยกันครับ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก บริษัทไฮโดรไทยจำกัด
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป กิจกรรมที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นไม่ว่าจะมากันแบบทริปสั้นหรือว่าทริปยาวรับรองเลยค่ะว่าถูกใจทุกวัยแน่นอนค่ะว่าแต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะได้ชมสัตว์ในโซนสัตว์ฝั่งเอเชียและโซนสัตว์ต่างประเทศแล้ว ยังมีไฮไลท์และกิจกรรมพิเศษที่ใครมาที่นี่บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมชมการแสดงช้างว่ายน้ำซึ่งจัดอยู่ในส่วนการแสดงสัตว์โดยการแสดงช้างว่ายน้ำนี้นะคะจะทำให้เราได้เห็นอิริยาบถของช้างในมุมมองใต้น้ำที่น่าสนใจมากๆและยังเป็นกิจกรรมที่มีไม่กี่แห่งในโลกซึ่งนักท่องเที่ยวจะเห็นช้างว่ายน้ำและดำน้ำรวมถึงจะแวะมาทักทายเราบริเวณหน้ากระจกอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ไฮไลท์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะเราก็จะมีนะคะขบวนพาเหรดของนกเพนกวินนะคะเราก็เปิดบริการมีโชว์ทุกวันนะคะถ้าวันธรรมดาก็วันละสองรอบถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์รวมถึงวันนักขัตฤกษ์ก็วันละสามรอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่เรายืนอยู่ณจุดนี้ก็จะเป็นช้างว่ายน้ำซึ่งก็เป็นการฝึกโดยพนักงานสวนสัตว์ของเราเองนะคะซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็อยากให้มาดูนะคะแรดขาวแห่งเดียวในประเทศไทยที่เราได้ลูกใหม่นะคะก็เป็นตัวแรกของเราเลยนะคะเกิดจากการผสมโดยธรรมชาติค่ะถ้าอย่างไรก็ขอเชิญชวนนะคะนอกจากจะมีในสิ่งแปลกใหม่อย่างนี้แล้วนะคะก็ขอเชิญชวนน้องๆค่ะมาร่วมดูงานหลังบ้านของเราได้นะคะสามารถมาดูการทำกิจกรรมการให้อาหารสัตว์ต่างๆค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกคนค่ะ
ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้ยังมีสัตว์อีกหลายชนิด พี่อ้อยจะพาไปดูค่ะ
ค่ะก็ตัวนี้ตัวที่เห็นนะคะเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะคะในส่วนนี้ที่ทุกคนเห็นว่าเรามองแล้วระยะใกล้กันเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะนำสัตว์เนี่ยมาอยู่ที่จัดแสดงค่ะเราก็ได้คำนวณระยะของการที่เขาจะกระโดดได้ระยะเท่าไหร่นะคะในส่วนนี้ทางองค์การสวนสัตว์ก็ดำเนินการค่ะจัดทำสถานที่จัดแสดงให้ทุกคนได้ปลอดภัยที่สำคัญความปลอดภัยก็จะอยู่ที่รั้วไฟฟ้าที่เราได้เห็นด้วยและที่เห็นเขาเดินไปเดินมาเนี่ยเขาก็แสดงความเป็นเจ้าถิ่นนะคะแล้วก็เจ้าของพื้นที่อะค่ะก็อยากให้ทุกคนลองมาดูความน่ารักของเขาดูนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาก็ได้มาช่วงตอนช่วงเย็นๆนะคะก็รับแดดด้วยจะมีแดดเย็นและแดดเช้าซึ่งส่วนนี้ที่เห็นเขาแลบลิ้นไม่ได้มีอะไรนะคะเขาเรียกระบายอากาศค่ะเป็นพฤติกรรมของสัตว์นะคะ พี่น้อยมาองค์การสวนสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยค่ะพี่น้อยรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สิ่งที่น่าชื่นชมที่นี่ก็คือความตั้งใจในเรื่องของการวางภูมิทัศน์ที่นี่สวยงามมาก เช่นสายไฟฟ้าเนี่ยไม่เห็นเลย ประเด็นที่สองคือโครงสร้างทางภูมิทัศน์ landscape นี่วางได้สวยงามมาก แล้วโดยเฉพาะที่นี่เนี่ยนะครับไม่ใช่มุ่งหวังเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียว การรวบรวมอนุรักษ์พันธุกรรมสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าเนี่ยผมเห็นแล้วมากมายเลยนะครับ อย่างกรณีหมีขอที่นี่เป็นแหล่งผลิตพันธุ์หมีขอ ซึ่งเราจะต้องกระจายไปทั่วโลกนะครับ ที่นี่นอกจากเรื่องพันธุกรรมของสัตว์แล้ว สิ่งที่เห็นก็คือการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าเป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าเป็นกรณีเมื่อกี้เห็นมากเลยคือบุก บุกเดี๋ยวนี้เนี่ยหายากมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยเรื่องพันธุกรรมพืชนี่จะวางความหลากหลายไว้อย่างนี้ด้วยไหมครับ
ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีนักวิชาการต่างๆแล้วก็ของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากนะคะก็ในส่วนอย่างที่พี่น้อยพูดเรื่องบุกอะค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังเติบโตมันช่วงรับฝนรับอะไรด้วยก็จะสวยงามและมี เรามีนักวิชาการที่เก่งๆนะคะในส่วนนี้ที่สามารถต่อยอดทางด้านไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ซึ่งมันเป็นงานที่บูรณาการร่วมกันด้วยค่ะพี่เป็นหน่วยงานซึ่งเห็นว่าองค์การสวนสัตว์แต่เราไม่ใช่ทำงานแค่องค์การสวนสัตว์นะคะเราทำทุกอย่างเพื่อประสานสอดคล้องกันได้หลายๆอย่างในในหน่วยเดียวกันค่ะ
นี่อะไรพี่อ้อย
อ๋อตัวนี้เขาเรียกไฮยีน่าค่ะพี่มันก็คือคู่แข่งของสิงโตนั่นเองค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะ
เป็นสัตว์ กินเนื้อ
ใช่ค่ะพี่น้อยใช
เป็นสัตว์กินเนื้อโอ้โหแล้วเราสร้างระบบนิเวศให้มันอยู่อย่างนี้แล้วไม่กลัวมันกระโดด
่
หนีอ่ะ
ไม่ล่ะค่ะพี่น้อยเนื่องจากว่าพอเรารู้จะเราจะเลี้ยงสัตว์ตัวไหนเนี่ยเราก็จะคำนวณระยะแล้วค่ะว่าสัตว์พวกนี้จะมีการวิ่งการกระโดด ระยะเท่าไหร่ทางเจ้าที่ของเรานะคะเขาคำนวณออกมาเป็นส่วนจัดแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นได้ระยะที่ใกล้แล้วก็มีความตื่นเต้นว่าเอ๊ะจะกระโดดมาถึงไหมเป็นไงคะที่พี่น้อยถามว่ากินอะไรเป็นอาหารมันกินไก่แล้วก็เนื้อสัตว์
อืม
เป็นอาหารค่ะพี่
อืมก็ต้องมาให้ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ครับอิจ
เราจะมีหลังบ้านหลังคอกที่เห็นเห็นไหมคะพี่น้อยรับแขกมากเลยหาดูได้ไม่ไม่ได้อย่างนี้นะคะและที่สำคัญพี่น้อยบอกว่าตื่นเต้นจะมาถึงไหมลองดูหน่อยไหมคะ
ครับครับครับ ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวสิงโตขาวค่ะพี่น้อย
สิงโตขาว
ค่ะ
ทำไมเรียกว่าสิงโตขาวมันคือสิงโตเผือกป่ะ
เอ่อวิธีง่ายๆเลยค่ะพี่ถ้าสิงโตเผือกหรือสัตว์เผือกที่นี่ค่ะตามันจะแดงแต่นี่มันเป็นพันพันหนึ่งเลยค่ะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าสิงโตขาวค่ะ
เลอ
ค่ะ
มีเฉพาะที่นี่
มีเฉพาะที่นี่องค์การสวนสัตว์มีหลายสวนอยู่นะคะแต่ที่เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเกิดในสวนสัตว์เรา
โอ้ครับโอ้สวยมากสวยมากนะครับสวยมากสวยมาก
สวยค่ะตัวนี้สวยมาก
สวยมากเลย
ใช่ค่ะ
มีตัวเดียวใช่ไหมที่นี่
ที่นี่เหรอคะมีทั้งหมดนะคะเฉพาะถ้าเกิดส่วนจัดแสดงเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าตัวค่ะพี่น้อย
อ๋ออายุเท่าไหร่
ตัวนี้นะคะก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบค่ะ
อืมหกถึงเจ็ดขวบ
เห็นไหมคะความน่ารักดูง่ายๆค่ะพี่น้อยการกินอยู่เรามีโภชนาการที่ดีเห็นไหมคะเนื่องจากว่าเนี่ยมีความสมบูรณ์ไม่อ้วนไม่ผอมถูกหลักของที่องค์การสวนสัตว์ได้ดูแลสัตว์ทุกชนิดใช่
ดูครับ ครับ โซนนี้เราเรียกว่าโซน
แอฟริกันค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มียีราฟค่ะมีนกกระจอกเทศที่เห็นนะคะแล้วก็มีกวางต่างๆค่ะที่มาอยู่รวมกันค่ะพี่น้อย
อืม คือนอกจากกิจกรรมมาดูสัตว์แล้วเราจัดอีเวนต์อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้บ้างมีบ้างไหม
อ๋อนอกจากดูสัตว์พี่น้อยอาจจะหมายถึงว่ากิจกรรมที่ให้เด็กๆหรือว่าผู้ปกครองหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เนี่ยเรามีคือเราจัดกิจกรรมสำหรับว่าให้เด็กนักเรียนนะคะเข้ามาเรียนรู้ในสวนสัตว์นะคะแล้วก็จะมีด้วยค่ะโครงการซึ่งครูอะค่ะพี่น้อยที่อยากจะมีการสอนเอ่อเกี่ยวกับธรรมชาติยังไงก็มีการอบรมคุณครูด้วยในสวนสัตว์นะคะที่สำคัญค่ะของเราเนี่ยเรามีที่พักด้วยนะคะอยู่ด้านบนนะคะสำหรับว่าถ้าใครอยากจะมาแบบอยู่ในธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม ต้องยอมรับแล้วว่าทึ่งมากและประทับใจนะครับ โดยเฉพาะการวางระบบกายภาพและภูมิทัศน์ landscape ที่จะให้สวนสัตว์อยู่โดยที่ไม่มีตาข่ายกรงขังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย คงจะต้องศึกษาระบบนิเวศ ศึกษาระบบธรรมชาติอะไรเยอะพอสมควร ประเด็นที่สองสิ่งแวดล้อมที่นี่เนี่ย ไม่ว่าเป็นภูเขานะครับไม่รู้ไม่รู้กี่ลูกกี่ลูกนะครับ สลับซับซ้อนกันแล้ววาง landscape ถนนเส้นทางอะไรต่างๆ ไว้ให้ คนเที่ยวชมเนี่ยถือว่าวางไว้น่าประทับใจมาก นักท่องเที่ยววันหนึ่งเป็นพันๆคนเนี่ยไม่น้อยคงจะได้กระแสปากต่อปากนะครับ ประเด็นที่สามก็คือค่าใช้จ่ายเข้ามาเนี่ยไม่แพงเลย นักเรียนฟรีใช่ไหมฮะฟรีไหม
ใช่ค่ะฟรีค่ะ
เออฟรีด้วยค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคงมาเลี้ยง สวนสัตว์ไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของสิ่งที่จะเป็นรายได้ให้คนรักธรรมชาติ ให้คนรักสิ่งแวดล้อมนี่คือเป็นกำไรที่ เป็นลักษณะของซอฟต์พาวเวอร์มากกว่าตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก โดยเฉพาะการไปป้อนอาหารลีเมอร์นะคะ แล้วก็ไปดูว่าองค์การสวนสัตว์เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ต้องการการสนับสนุนจากภาคเอกชนยังไง ซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนนี้ องค์การสวนสัตว์เนี่ยมีความจำเป็นหลาย ๆ อย่างที่ต้องการการสนับสนุนอาทิเช่นเอ่อเรื่องของอาหารสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราสามารถที่จะรวบรวมหรือทำเป็นกองทุนสำหรับสัตว์ป่วยนะคะ แล้วก็อาหารที่จะ support นะคะ ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมของสัตว์คือธรรมชาติมาก ๆ ค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อน ๆ มานะคะว่าถ้าวันไหนว่างพาลูกหลานพาครอบครัวพาเพื่อนมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดโลกทัศน์ของเด็กด้วยนะคะ แล้วไว้ไปเที่ยวกันนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยครับของลีเมอร์ที่ได้สัมผัสนะไปถึงนี่แบบกระโดดใส่ที่ตัวเลยฮะหน้าตาลีเมอร์นี่ก็จะเหมือนกับเป็นน่าจะเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสายพันธุ์หนึ่งที่เกี่ยวกับลิงนะฮะแล้วก็ เขาจะชอบกินพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอพวกเราได้ไปเจอเนี่ยเขาก็จะอยู่บนบนเกาะนะมันอาศัยอยู่เป็นกลุ่มนะฮะแล้วก็พอเราเข้าไปเนี่ยเราประทับใจมากเรื่องนี้เราประทับใจมากเป็นครั้งแรกจริงๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอช้างว่ายน้ำได้เห็นช้างแบบโอ้ว่ายน้ำแบบจริงๆเลยเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยว่าช้างว่ายน้ำได้นะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเลยนะฮะที่ได้เปิดโลกให้กับทางผมได้ได้มาเจอในวันนี้นะครับผม
โอ้โห ต้องบอกว่าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาน้องๆหนูๆมาเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์เหล่านี้กันนะคะ และตอนนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และเพจ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ